สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ คนที่เรากำลังนึกถึงเขามองเราเป็นคนยังไง ตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ตรงใจที่สุดได้เลย กองไหนสะดุดตาที่สุด ตรงใจที่สุดเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาท่านที่เข้ามาชม ช่วยเปิดทิศเปิดทางให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่หนึ่ง สำหรับคนกองที่หนึ่งเขามองว่าคุณดูภายนอกแล้ว เป็นคนสุขุมเยือกเย็นมีสติคิดไต่ตองก่อนจะทำอะไรทุกครั้ง โดยลึกๆคุณก็แอบเป็นคนใจร้อน ดูแล้วก็แอบดุอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ดี แต่เมื่อไรที่มีเรื่องจุกจิกเข้ามาพร้อมๆกัน มากเกินไปมันเปลี่ยนอารมณ์คุณได้ในทันที ฉะนั้นควบคุมอารมณ์ให้ได้อีกควบคุมสถานการณ์ความรู้สึกนึกคิดให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีเอง กองที่สอง คนกองที่สองคนที่เรานึกถึงเขาคิดว่าคุณ เป็นคนที่ไม่ยอมคนง่ายๆชอบเอาชนะชนิดที่ต้องตายกันไปข้างสู้หลังชนฝา ดูเป็นคนที่ไม่ยอมเผยตัวตนให้คนอื่นได้รู้เท่าไรนัก รู้จักได้เท่าที่อยากให้รู้จัก แต่กับคนที่สนิทสนมจะได้รับรู้เรื่องราวของคุณมากหน่อย นอกจากจะชอบเอาชนะแล้วไม่ชอบตามใครชอบเป็นคนนำมากกว่าตามค่อนข้างบงการคนอื่น แต่ชอบช่วยเหลือบริวารคนรอบข้างดี ดูมีเมตตา กองที่สาม เขามองว่าคนกองที่สามเป็นคนที่มีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวนิ่งเงียบขรึมก้าวผ่านทุกปัญหาได้เป็นอย่างดี ใช้ความสงบความอดทนผ่านพ้นปัญหาด้วยสติปัญญาเป็นคนที่สามารถรอได้ถ้าสิ่งนั้นมีผลลัพธ์ที่มันชัดเจนอยู่แล้ว ไม่คาดหวังหรือรอในสิ่งที่ไม่ชัดเจน ทำอะไรมีแบบแผนมีการวางแผนล่วงหน้าบางครั้งอาจจะหลงลืมไปบ้างแต่ก็ไปต่อได้ เป็นคนรักครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูง เป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้ ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างได้ดี กองที่สี่ คนกองที่สี่ถูกมองว่าเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามไม่มีความระมัดระวัง ทำอะไรดูผิดพลาดไปหมดไม่ค่อยระวังตัวมีหลายอย่างที่ดูมีลับลมคมในระวังตัวในเรื่ององค์ความรู้สึกนึกคิด ไม่เปิดเผยให้ใครได้รู้ พื้นฐานเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอๆติดอยู่แค่ขาดความระวังในการกระทำเท่านั้นเอง อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย เอ ไอ ทำนายโดย บีทาโร่